ค่ะสำหรับโซนนี้นะคะที่ไกด์พาลูกทัวร์ทุกคนเนี่ยมาชมเนี่ยก็จะเป็นโซนของหมวดไม้ผล ซึ่งเป็นหมวดหนึ่งของคณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นของเรา ซึ่งในหมวดไม้ผลเนี่ยก็มีหลายโซนมากๆเลย แต่ว่าโซนที่ไกด์เลือกให้ลูกทัวร์ได้เข้ามาเยี่ยมชมเนี่ยก็เป็นโซนยางพาราค่ะอย่างที่เราได้เห็นกันอยู่เลยด้านหลังของไกด์แล้วก็ยังมีอีกโซนหนึ่งแต่ว่าโซนนี้เนี่ยไกด์จะขออุบอิบไปสำหรับรายละเอียดของการกรีดยางนะคะ เราก็จะไปสอบถามผู้ที่ดูแลสวนยางพาราในสวนนี้กันเลยค่ะ ค่ะขอเชิญพบกับพี่เตเวทได้เลยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ หรือว่าจะเรียกสั้นๆว่าพี่เตก็ได้ค่ะ ก็คือพี่เขาก็ศึกษาอยู่คณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นของเราค่ะ ค่ะก่อนอื่นเลยนะคะ ก็อยากจะถามพี่เตเกี่ยวกับยางพาราเนี่ยค่ะ ว่าต้องใช้เวลาในการปลูกกี่ปีคะถึงจะสามารถกรีดยางได้อะค่ะ
ยามาตรฐานที่ใช้ก็ประมาณ5 ปีถึง6 ปีกรีดได้เกือบหน้าได้
ค่ะ
อืมน้อยกว่านั้น
ค่ะ
จีบไม่ได้ใช่ไหมคะ
อืม น้อยกว่านั้นก็ทำให้ เวลาในการกรีดมันจะสั้นลง มันก็จะได้ประมาณ20 ปีก็ต้นก็จะโทรม
อ๋อค่ะ
ก็ต้อง ต้องรื้อทิ้งแล้วก็ปลูกใหม่
อืมค่ะแล้วในแต่ละวันเนี่ยเก็บผลผลิตน้ำยางเนี่ยกี่ครั้งอะคะพี่
ในก็จะเก็บครั้งเดียวในตอนเช้าประมาณ6 โมงเช้า ขึ้นไปกรีดได้สามารถเก็บได้
เต้คะ ยางพารานี้มันสามารถปลูกได้กี่
ก็ใช้วิธีติดตา
อืมค่ะ
สามารถใช้
แล้วอย่างพันธุ์ที่นิยมปลูกกันเนี่ยค่ะจะเป็นพันธุ์ไหนบ้าง มีกี่พันธุ์
RRAM 600ครับ
แล้วสุดท้ายเลยนะคะ ก็อยากให้พี่เตเนี่ยช่วยแบบสาธิตวิธีการกรีดยางให้กับลูกทัวร์ได้ดูค่ะ
นั้นต้องเดินอีกไกล ร่วมทาง ออกไปหาวันที่ดีลมที่คุ้นเคย อยากให้รู้วันที่เรา จากเธอพร้อมยอมรับฉันเรื่องที่แล้วแล้วมา เราพร้อม
ค่ะแล้วสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณพี่เตเวทมากนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะที่เชิญมาสำหรับโซนต่อไปนะคะ นี่เราก็มาถึงกันแล้ว โซนนี้เนี่ยก็คือโซนของฟักข้าวนั่นเองที่ไกด์บอกว่าทีแรกไกด์อุบอิบเอาไว้คืออยากให้ลูกทัวร์เนี่ยเซอร์ไพรส์ เพราะว่าฟักข้าวเนี่ยก็เป็นพืชผักชนิดนึงแต่ว่าคนส่วนมากเนี่ยจะไม่ค่อยรู้จักกันหรอก เพราะว่ามันเป็นผลไม้ที่ไม่นิยมปลูกจะเรียกว่าอย่างนั้นก็ได้ ก็คือฟักข้าวเนี่ยมีถิ่นกำเนิดมาจากประเทศบังกลาเทศ พม่า ลาว ฟิลิปปินส์ มาเลเซีย แล้วก็สุดท้ายเลยคือประเทศไทยของเรานั่นเอง ใช่ แต่คือทุกคนอาจจะแบบเอ้าประเทศไทยมีฟักข้าวด้วยเหรออะไรอย่างงี้ เพราะว่าส่วนมากคนส่วนมากจะไม่เคยเห็นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเราเพิ่งเคยเห็นนี่แหละค่ะ
ใช่ แล้วก็ประเทศเวียดนามเนี่ยจะเป็นประเทศที่นิยมบริโภคฟักข้าวมากที่สุดเลย ค่ะ
ค่ะ
ไม่ยาก
อันก็อุ้ยแต่ลูกค่ะ
นี่ก็จะเป็น ฟักข้าวจริงๆ สังเกตว่าผิวของฟักข้าวเนี่ยจะมีหนามด้วย ต้องระวังด้วยนะคะ
จับ
ได้ค่ะได้เลยค่ะ
โอ้ย จริง นี่แหลมแหลมคมด้วย
อันนี้เป็นผลฟักข้าวในขณะที่มันสุกแล้วนะคะ
เขาเหมือน
มันจะเป็นสีเหลืองแบบนี้
ค่ะ
ค่ะแต่ตอนที่มันเป็นอ่อนๆสีเขียวๆเนี่ยก็มีเช่นกัน แต่ว่าก็คือมีเริ่มมีหนามมาตั้งแต่ผลอ่อนแล้วก็เริ่มมีหนามแบบแหลมๆแบบนี้มาแล้วค่ะ ค่ะ
อ้อมกินได้ไหม
อ๋อทานได้ค่ะ แต่ว่าตอนที่ทานได้เนี่ยจะเป็นในขณะที่มันยังเป็นผลอ่อนๆอยู่ค่ะ คือเป็นผลสีเขียวๆอ่อนๆ คือเราจะสามารถนำเนื้อของฟักข้าวตอนที่เป็นผลอ่อนเนี่ยมาต้มหรือว่าลวกให้สุกก็ได้ แล้วก็นำมาจิ้มกับน้ำพริกกะปิ เหมือนกับอาหารไทยๆเราที่ชอบเอาผักมาต้มลวกแล้วก็จิ้มกินกับน้ำพริกกะปิอะไรแบบนี้ค่ะ
ยังไม่เปรี้ยวเหรอเขาฟันถอดของนู้นอ่ะจำได้ แอน
ทางใต้นั้นเรามีทะเลตะวันออกก็มีทะเล และทางเหนือก็มีภูเขามากมาย ทางอีสานเรามีส้มตำ
สำหรับที่นี่นะคะก็เป็นที่สุดท้ายแล้วที่เราจะมาทัวร์กันในวันนี้ และที่นี่เนี่ยก็คือเป็นที่ที่ไกด์เนี่ยได้เลือกให้ลูกทัวร์เป็นที่สุดท้ายเพราะว่าจะเป็นที่ที่สามารถเลือกซื้อเลือกหาของที่ระลึกก็คือเป็นเกี่ยวกับพันไม้พันปลาแล้วก็มีของประดับตกแต่งสวนด้วย และที่นี่เนี่ยก็คือมีชื่อเรียกว่าอุทยานการเกษตรนั่นเองว่าอุทยานการเกษตรเนี่ยก็คือตั้งอยู่ในมหาวิทยาลัยขอนแก่นนี่แหละค่ะ ก็คือเปิดให้กับบุคคลภายนอก บุคคลที่สนใจเกี่ยวกับพันไม้ พันปลาการตกแต่งสวนอะไรแบบนี้เนาะมาได้แบบเลือกซื้อเลือกหา
ด้วยกันไทยกอดไทยด้วยกัน พวกเรามีกันและกันอยู่แค่นี้ แบ่งปันความรู้สึกดีๆให้กับเมืองไทยด้วยกัน ทางภาคเหนือ
มีภูเขาสลับซับซ้อนแนวตั้งแนวนอนและป่าไม้
และทางใต
เต็มไปด้วยทะเลที่สวยหาดทรายเรียงรายฟังเสียงคลื่นที่อ่อนหวานทอดปราสาทหินและเครื่องปั้นดินเผาแม่น้ำโขงที่ไหลผ่านอู่ข้าวอู่น้ำแหล่งโบราณสถานส่วนรวมคติต่างของ
้ ทางอีสาน และภาคกลา ง
ลากคุณแม่และแพ็คกระเป๋าเทงเอาไปตากลมเย็นเย็นชิวชิวตากแดดตัวเกลียมคลื่นซัดให้ตัวปลิว
สาย
ไปกับฮันนี่หรือไปกับเพื่อนซี้ไปคนเดียวยังไงก็ไม่ lonely เพราะคนไทยยังไงก็พี่น้องพ่อแม่เดียวกันจังหวัดไหนก็พวกพ้อง
เสียงหัวเราะและรอยยิ้มที่มาพร้อมกับความจริงใจ นั้นรอเธอ
ค่ะสำหรับช่วงนี้นะคะ ก็ได้เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของโปรแกรมการทัวร์การท่องเที่ยวเชิงเกษตร ภายในมหาวิทยาลัยขอนแก่นของเราเรียบร้อยแล้วไกด์เอก็ขอขอบคุณลูกทัวร์ทุกๆคนเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ ที่มอบความไว้วางใจให้กับไกด์เอได้เป็นผู้นำเยี่ยมชมสถานที่เชิงเกษตร ภายในมหาวิทยาลัยขอนแก่น แล้วก็ได้นำความรู้ต่างๆ ที่มีถ่ายทอดให้กับลูกทัวร์ทุกๆคนค่ะ และสุดท้ายนะคะไกด์เอก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะมีโอกาสได้ให้บริการเป็นไกด์ให้กับลูกทัวร์ทุกๆ คนอีกครั้งหนึ่งในโอกาสหน้าค่ะ สุดท้ายก็ขอให้ลูกทัวร์ทุกคนเดินทางกลับด้วยความสวัสดิภาพค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ไปดูกันเลยค่ะ
มีอะไรบ้างแล้วเข้าไปดูกันเลยค่ะ ยังไม่ต้องแนะนำก็ได้ว่ามีอะไร ไม่ใช่
ค่ะสำหรับช่วงนี้นะคะ ก็ได้เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายในโปรแกรมทัวร์ของเราแล้ว ก็ถือได้ว่าจบโปรแกรมทัวร์อย่างเรียบร้อยและสวยงามมาก ๆ เลยไกด์เอก็ขอขอบคุณลูกทัวร์ทุกคนเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่ให้ความร่วมมือแล้วก็ มอบโอ๊ยไม่ได้ค่ะ
รอยยิ้มที่มันพร้อมกับความจริงใจ นั้นรอเธอและคอยฉันแบบไม่อาจหาได้เจอจากที่ไหนไหนไปเที่ยวกันไหมนะไปด้วยกัน ไปเที่ยวไทยด้วยกันบ้านเราเองไปด้วยกันไทยเที่ยว